ยวันไหน ปุ่งปุ่งเปลี่ยนเอามโนมุวันตอนแตรโอยดอร์โม นองคลุน นองปราณเอ้
ชาโมเดอโมตราเดชาโม
ย
อาตามเตรกบาโมให้บาง
ตอนนี้ได้เสร็จพิธีเรียกขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาไปเด็กคุณพ่อต่อเลยครับนิมนต์เลยครับ
เอาเพลงโดยให้ก็ต้องบานเป็นจบ การเทศนาก็ เวลียพอสมได้สมโกล พระครูสุเมธปทุมอภรณ์จอง มองเดินเป็นเพียรลุงกับสุเมธ อ๋อเป็นเพียเจ้าวัน ท่านเอ๋ย อย่าเที่ยวสัญจร ในดงในดอนในแนวป่า ทุ่งไร่ปลายนา ป่าหิมเวศป่าหิมพานต์ วันเออ เออเออ
ลบลบ
เออเออเออ
ลบ
เอาละการชี้แจงพระเวสสันดรชาดกสิบสามกันพันพระคาถาเป็นที่เรียบร้อย ก็กล่าวย้อนหลังว่าทำไม ศาสนาพุทธจึงมีความเกี่ยวเนื่องในสมัยเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรชาดกเป็นชาติสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น เพราะการสร้างบารมีสิบทัศหรือสามสิบทัศครบสมบูรณ์แบบ เป็นชาติสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นส่วนทานบารมี ศีลบารมีเนคขมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีทิฏฐานบารมี เมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีครบสมบูรณ์แบบก็ส่งผลให้มาเกิดในชาติสุดท้าย เป็นเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร ซึ่งนางกล่าวถึงนางอภิสดานาง โอปนรโสยธรรมนิโช ติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วิรัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาทนะสีลิตังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง อาโชเฟอร์ยรถหมอดักรถ
เอาคุณโยมกับพระพร้อมกันนะโยมนะอรหังสัมมาสัมพุทโธสอวิชา เดี๋ยวจะมีพระอาครูวิชัยชยธรรมโม คือให้โยมเดินมาก็มันจะวุ่นวายนะ
โยมเด้อ
ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชน ฮัลโหล ใครเป็นตัวแทนคนจะมาประเคนเลยเจ้าคุณโยม
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้า หรือลับหลัง ขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ ข้าพเจ้า น้อมกายวาจาใจ ขอขมาลาโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิด ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ให้ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ว่าตามหลวงพ่อนะ ข้าพเจ้า ขออธิษฐาน บารมี หลวงปู่หลวงพ่อ มีหลวงปู่สวง หลวงปู่หง หลวงปู่อวง หลวงปู่มา หลวงปู่เอก หลวงปู่โยก หลวงพ่อคง หลวงพ่อคูณ หลวงปู่ดูล หลวงปู่มั่น หลวงพ่อสด วัดปากน้ำ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในวัด แห่งนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้า จะมาทำพิธี สะเดาะเคราะห์ ต่ออายุ ต่อโชคชะตาราศี เสริมบารมี เสริมสิริมงคล ให้พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย ข้าพเจ้า ขออธิษฐาน บารมี สามสิบทัศ ของพระพุทธเจ้า ด้วยทานบารมี ศีลบารมี เนคขมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี บารมีสามสิบทัศ บัดนี้ข้าพเจ้าได้ขอบารมี ให้มาคุ้มครอง ข้าพเจ้าด้วยเถิดณบัดนี้ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิหลวงพ่อก็จะชุมนุมเทวดาให้นะ